สวัสดีครับคุณผู้ชม ผม NAE THACHAKORN คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีนำรูปภาพและวิดีโอจาก Gallery มาแสดงในโหมดภาพซ้อนภาพ อันดับแรกเข้าไปที่ Play Store แล้วพิมพ์คำว่า Anything to PiP A N Y T H I N G เว้นวรรค T O เว้นวรรค P I P หลังจากนั้นก็กดค้นหาอ่านะครับ มันจะเด้งมาที่แอปเลยนะครับ แตะที่ไอคอนเพื่อขยาย ติดตั้ง ผมจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปในส่วนของคำอธิบายนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วคุณผู้ชมไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ กดปุ่มโฮมออกไปเลย แล้วคราวนี้เราไปดูในส่วนของ Gallery นะครับปึ๊บ ก็จะมีในส่วนของรูปภาพแล้วก็วิดีโอนะครับ ผมจะทำการนะครับ แสดงรูปภาพและวิดีโอเป็นภาพลักษณะเป็นเป็นโหมดของภาพซ้อนภาพนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน กดปุ่มโฮมออกไปเลย แล้วเข้าไปที่แอปที่เราโหลดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับนี่ครับ Anything to PiP แตะเข้าไป พอมาถึงหน้านี้ให้คุณผู้ชมแตะไปที่ลูกศรชี้ไปด้านขวาด้านล่างขวามือครับปึ๊บ แล้วก็แตะไปที่เครื่องหมายถูกปึ๊บ แล้วมาเลือกตรงนี้ครับ Pick Image or Video ปึ๊บอ่าอันดับแรกเราเลือกรูปภาพก่อนนะครับอ่าแตะไปที่รูปภาพเลยรูปแมวนี่แหละปึ๊บ แล้วมาแตะตรงนี้ครับอ่าวงกลมด้านขวามือล่างปึ๊บอ่านะครับเราก็ได้แล้วนะครับสำหรับภาพซ้อนภาพนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรูปภาพนะครับผมอ่านะครับ ในส่วนนี้กรณีที่เราเข้าใช้แอปอื่นนะครับอ่าอย่างเช่นอ่าเป็นในส่วนของอ่ะ Messenger นะครับ เราก็เข้าไปในส่วนของรูปภาพก็จะติดตามเราไปนะครับ ไม่รู้ละคุณไปไหนผมไปด้วยอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่าอันนี้ขยายนิดนึงนะครับปึ๊บอ่านะครับ สามารถแตะแล้วไว้ได้หลายที่นะครับ ที่ไหนต้องการไว้ตรงไหนเราก็แตะแล้วลากไปนะครับคุณผู้ชมก็จะประมาณนี้นะครับโอเค เรามาดูในเรามาดูในส่วนของวิดีโอนะครับ เดี๋ยวเรานะให้คุณผู้ชมก่อนอื่นลบตรงนี้ออกไปก่อนครับ แตะที่รูปภาพปึ๊บแล้วแตะกากบาทครับเพื่อลบออกนั่นเองโอเค สมมุติเป็นวิดีโอล่ะนะครับ เราไปเหมือนเดิมครับ Anything to PiP ปึ๊บตรงนี้ยังเป็นรูปแมวอยู่นะครับ ให้คุณผู้ชม แตะตรงนี้ฮะ pick image or close or close นะครับผมอ่าแล้วก็เลือกในส่วนของวิดีโอเลยที่เราเตรียมเอาไว้ครับที่วิดีโอ เลือกวิดีโอ แตะเข้าไป อ่าก็จะเป็นวิดีโอที่เราเตรียมไว้นะครับแล้วก็แตะไปที่วงกลมด้านขวามือด้านล่างปุ๊บ นี่ครับก็จะเหมือนกันนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นวิดีโอ นะครับแตะเข้าไปหนึ่งครั้งเพื่อขยาย นี่ครับผม เหมือนกันครับเราเข้าไปในแอปไหนก็จะติดตามเราไปทุกแอปนะครับเข้าไปที่เบอร์โทรนะครับก็ติดตามเราไป ประมาณนี้ และนี่ก็คือวิธีนำรูปภาพและวิดีโอใน Gallery มาแสดงในโหมดภาพซ้อนภาพนั่นเองฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ